สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวสุดเข้มข้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เริ่มต้นได้แบบเหมือนในหนังเลยค่ะ คือมีสายโทรศัพท์ลึกลับสายหนึ่ง โทรเข้าไปที่สำนักงาน FBI ในแจ็กสันวิลล์ที่ปกติก็ค่อนข้างเงียบๆนะคะ
ครับ
ปลายสายแจ้งข่าวที่แบบช็อกวงการเลย ว่าเกม McDonald's Monopoly ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย มันถูกโกง ไม่ใช่แค่ปี 2 ปีนะคะ แต่โกงกันมาเป็น 10 ปี
โอ้โห นานมาก
ใช่ค่ะ แล้วมีเครือข่ายใหญ่โตอยู่เบื้องหลัง ขโมยเงินรางวัลไปแล้วกว่า 24 ล้านดอลลาร์
24 ล้าน
ค่ะ ได้ยินแบบนี้ FBI ก็ต้องลงมาสอบสวนครั้งใหญ่เลย ระดมเจ้าหน้าที่ถึง 25 นาย มีการดักฟังโทรศัพท์เป็นหมื่นๆหมายเลขเลยนะคะ
อือหือ
แล้วก็นำไปสู่ปฏิบัติการล่อซื้อครั้งสำคัญด้วย
ซึ่งเครือข่ายที่ว่านี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีทั้งคนที่เหมือนจะมีเอี่ยวกับพวกมาเฟีย คนทรงเจ้า เจ้าของคลับเปลื้องผ้า แล้วก็ยังมีนักธุรกิจชาวมอร์มอนที่ดูแบบน่าเชื่อถือมากๆด้วย
โห รวมดาวเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเชื่อมโยงไปหาคนคนเดียว คนที่วงในเขารู้จักกันในชื่อ Uncle Jerry
Uncle Jerry แล้วคำถามคือเขาทำได้อย่างไง เรื่องนี้เราต้องย้อนไปดูที่มาของเกม McDonald's Monopoly กันนิดนึงนะคะ เกมนี้เริ่มปี 1987 กติกาก็ง่ายง่ายเลย ซื้อของ McDonald's แล้วก็สะสมชิ้นส่วนเกมที่ติดมากับพวกกล่องพวกแก้วน้ำ
ครับผม
ใครสะสมได้ครบตามที่เขากำหนด ก็รับรางวัลใหญ่ไปเลย มีตั้งแต่เงินสด รถสปอร์ต Dodge Viper หรือแบบรางวัลใหญ่สุด 1 ล้านดอลลาร์
ซึ่งเกมนี้มันฮิตถล่มทลายจริง ๆ นะครับ ตอนนั้น คือ McDonald's นี่ยอดขายพุ่ง 40%เลยนะ ช่วงโปรโมชั่น
โอ้โห เยอะมาก
แต่ถ้าพูดถึงโอกาสได้รางวัลใหญ่จริง ๆ อย่างเงินล้านเนี่ย ยากมากครับ ประมาณ 1 ใน 250 ล้าน
1ใน 250 ล้าน
ใช่ครับ เรียกว่ายากกว่าถูกฟ้าผ่า 2 ครั้งซ้อนอีก
โห ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ข้อมูลจากสายลึกลับมันน่าสนใจขึ้นไปอีกนะคะ เขาบอกว่าผู้ชนะรางวัลใหญ่ 3 คนล่าสุดเนี่ย ถึงจะใช้ชื่อต่างกันนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเกี่ยวข้องกันหมดเลย แล้วก็ชี้เป้าในที่ Uncle Jerry คนนี้เนี่ยแหละค่ะ
อือหือ ชัดเลย
แล้วตัวตนจริง ๆ ของ Uncle Jerry คือใครกัน ชื่อจริงของเขาคือเจโรม เจคอบสันค่ะ พื้นเพเดิมเขาเคยเป็นตำรวจนะคะที่ฟลอริดา แต่ว่าต้องลาออกก่อนเพราะว่ามีปัญหาสุขภาพ
อ๋อครับ
จุดเปลี่ยนในชีวิตก็คือตอนที่เขาได้งานในฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัท Simon Marketing
อ่า บริษัทนี้เอง
ใช่ค่ะ บริษัทนี้คือบริษัทที่ McDonald's จ้างมาดูแลโปรโมชั่นใหญ่ ๆ ทั้งหมดเลย รวมถึงเกม Monopoly ด้วย
ครับ
แล้วเจคอบสันเนี่ยเขาเป็นคนแบบเนียบมาก เจ้าระเบียบสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย ซึ่งนิสัยนี้มันก็ส่งผลดีกับงานเขานะคะทำให้เขาไต่เต้าขึ้นเร็วมาก จนได้เป็นถึงหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัย
คุมหมดเลยว่างั้น
ใช่ค่ะ คุมทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนี้เลย แล้วรายได้ก็ดีกว่าตอนเป็นตำรวจ 6 เท่าเลยนะคะ
โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ หน้าที่ของเขาก็คือดูแลตั้งแต่ต้นจนจบจริง ๆ คือคุมตั้งแต่คอมพิวเตอร์ที่สุ่มชิ้นส่วนรางวัลออกมา ดูแลช่างเทคนิคที่เอาชิ้นส่วนไปติดบนบรรจุภัณฑ์ และที่สำคัญสุดๆเลย คือเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้กรรไกรตัดชิ้นส่วนรางวัลจริง ๆ ออกมาจากแท่นพิมพ์
คนเดียวเลยเหรอคะ
คนเดียวเลยครับ เข้มงวดมาก เรื่องความปลอดภัยนี่คือขึ้นชื่อเลย เขาตรวจพนักงานละเอียดมากนะครับ มีเรื่องเล่าว่าเคยตามไปเช็ครองเท้าพนักงานในห้องน้ำเลยนะ กลัวใครซ่อนชิ้นส่วนออกไป
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วเวลาต้องขนส่งชิ้นส่วนรางวัลใหญ่ ๆ ไปตามโรงงานต่างๆ ทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะทำเอง มีการซ่อนชิ้นส่วนไว้ในเสื้อกั๊กพิเศษใส่ไว้ใต้เสื้ออีกที แบบว่าให้ feel เหมือนสายลับเลย
ฟังดูเป็นคนที่น่าจะไว้ใจได้ที่สุดเลยนะคะเนี่ย คนคุมกฎเองเลย แต่ใครจะคิดว่าคนที่คุมกฎเองเนี่ยแหละ จะกลายเป็นคนแหกกฎซะเอง การขโมยครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นปี 1989 ค่ะ เริ่มจากเล็กๆก่อน
อืม
เขาแอบเอาชิ้นส่วนรางวัลมูลค่า 25,000 ดอลลาร์ ให้กับน้องชายต่างมารดาชื่อมาวิน บรันสัน
ครับผม
อาจจะแบบสงสารอยากช่วย หรืออาจจะแค่อยากอวดนิดๆว่าเออฉันคุมเกมนี้อยู่นะ
มีข้อมูลว่าเจอรี่เขาก็มีเหตุผลให้ตัวเองนะ เขาอ้างว่าจริง ๆ แล้วเกมนี้มันก็ไม่ได้โปร่งใส100%อยู่แล้ว คือมีการแทรกแซงภายในจากไซมอนมาร์เก็ตติ้งเอง เช่น ถ้าคอมสุ่มได้ว่ารางวัลใหญ่จะไปตกที่โรงงานในแคนาดาเนี่ย เขาก็อาจจะสุ่มใหม่ให้มันตกในอเมริกาแทน อะไรแบบนี้
อ๋อเหรอคะ
ในมุมของเจอรี่เขาก็เลยคิดว่า อ้าว ในเมื่อมันมีการโกงอยู่แล้ว ทำไมเขาจะขอมีส่วนแบ่งบ้างไม่ได้ล่ะ ประมาณนั้นครับ
แต่แล้วก็มีจุดที่ทำให้เขาต้องคิดใหม่ค่ะ วันหนึ่งเขาดันไปคุยโม้เรื่องเนี้ยกับคนขายเนื้อที่เจอในซูเปอร์มาร์เก็ต
อ้าว
ใช่ค่ะ คนขายเนื้อได้ยินก็แบบตาลุกวาวเลยอยากได้รางวัลบ้าง เจอรี่ก็ใจอ่อนตกลงให้ แต่กำชับหนักแน่นเลยนะว่า ห้ามมารับรางวัลเองเด็ดขาด ต้องไปหาเพื่อนหาญาติมารับแทน ไม่งั้นเดี๋ยวสาวมาถึงตัวเขา
แล้วไงต่อครับ
เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะ ไม่นานหลังจากนั้นเจอรี่เปิดทีวีดูโฆษณา McDonald's ก็ต้องช็อก เห็นหน้าคนขายเนื้อคนนั้นน่ะกำลังยิ้มแฉ่งอยู่ในโฆษณา ฉลองถูกรางวัลใหญ่
โอ้โห งานเข้าเลย
ใช่ เจอรี่โกรธมาก แล้วก็รู้เลยว่าวิธีนี้มันเสี่ยงไป เขาต้องการผู้ชนะปลอมที่แบบไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับเขาเลยจริง
แล้วเหมือนโชคช่วยหรือฟ้าลิขิตก็ไม่รู้นะครับ จู่ๆวันหนึ่งเจอรี่ก็ได้รับพัสดุจากฮ่องกงที่จ่าหน้าซองผิดมาส่งที่เขา
ๆ พัสดุผิด
ใช่ครับ พอเปิดดูข้างในเท่านั้นแหละ เจอของสำคัญแบบไม่น่าเชื่อเลย มันคือม้วนซีลกันปลอมหรือ anti-tamper seals เปล่าๆจำนวนหนึ่ง
ซีลกันปลอมมันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากๆครับ เพราะไอ้ซีลพวกนี้แหละ คือสิ่งที่เขาใช้ปิดผนึกซองที่เก็บชิ้นส่วนรางวัลใหญ่ ๆ การที่เจอรี่ได้ซีลเปล่ามาเนี่ย มันหมายความว่าเขาสามารถแอบเปิดซองลับพวกนั้น ขโมยชิ้นส่วนที่ต้องการออกมา แล้วก็ใช้ซีลอันใหม่ที่ได้มาเนี่ย ปิดผนึกกลับไปได้แบบเนียนกริบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
โห เป๊ะเลย
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้การโกงของเขามันขยายวงกว้าง แล้วก็แนบเนียนขึ้นเยอะมาก
แน่นอนว่างานใหญ่ขนาดนี้ทาง Simon Marketing เขาก็ต้องมีคนคอยตรวจสอบนะคะ เขาก็จ้างผู้ตรวจสอบอิสระ เป็นผู้หญิงที่ดูแบบเคร่งขรึม จริงจังมาก มาคอยตามประกบเจอรี่เลย เวลาที่ต้องเดินทางขนส่งชิ้นส่วน
อือหือ
แต่เหมือนสองคนนี้จะไม่ค่อยถูกชะตากันเท่าไหร่ เจอรี่จะชอบใช้ชีวิตหรูหรา บิน First Class ดื่มของแพง ชอบคุยโว
ครับ
ส่วนผู้ตรวจสอบก็จะนั่งชั้นประหยัด คอยจับตาดูเงียบๆ แต่ปัญหาก็คือเธอเป็นผู้หญิงไงคะ ตามเข้าห้องน้ำชายไม่ได้
อ่า ช่องโหว่อยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่เลยค่ะ ห้องน้ำชายเนี่ยแหละ กลายเป็นเวทีลับของเจอรี่เลย เขาใช้จังหวะสั้นๆ ตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะ แอบล้วงซองชิ้นส่วนรางวัลจริงออกมาจากเสื้อกั๊ก เปิดซีลเก่า สับเอาชิ้นส่วนธรรมดาใส่เข้าไปแทน
เร็วมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ซีลพิเศษอันใหม่ที่ได้มาโดยบังเอิญนั่นแหละ ปิดผนึกกลับเข้าไปใหม่เนียนๆเลย แล้วก็เดินออกมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ผู้ตรวจสอบไม่มีทางรู้เลย
ไม่มีทางรู้เลยค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจอรี่อีกอย่างคือ เขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องเหตุบังเอิญนะ กลับกันเลย เขาเชื่อเรื่องโชคลางมากๆ มีข้อมูลว่าช่วงนั้นเขาไปหาพวกคนทรงเจ้า หมอดูอยู่เรื่อยๆเลยนะ เพื่อขอคำแนะนำขอความมั่นใจอะไรแบบเนี้ย
หรอคะ ทั้งๆที่เขาก็ดูเป็นคนเป๊ะๆเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งก็น่าแปลกใจเพราะจริง ๆ ตอนนั้นฐานะเขาก็ดีมากแล้วนะ รายได้ต่อปีเทียบกับค่าเงินปัจจุบันก็ประมาณ 170,000 ดอลลาร์สหรัฐ
เกือบ 6 ล้านบาทต่อปีเลยนะ
ใช่ครับ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเสี่ยงทำแบบนี้อยู่ดี อาจจะเพราะความรู้สึกว่าตัวเองควบคุมเกมได้ หรืออาจจะติดใจในอำนาจหรือตื่นเต้นก็ไม่รู้นะครับ
ทีนี้พอเขามีวิธีขโมยชิ้นส่วนออกมาได้เนียนๆแล้ว ปัญหาต่อไปก็คือจะทำยังไงกับชิ้นส่วนพวกนี้ เคลมเองไม่ได้แน่นอน
ใช่เสี่ยงไป
เขาต้องการคนกลางหรือนายหน้าที่จะช่วยหาผู้ชนะปลอมที่ไว้ใจได้ แล้วก็ต้องยอมจ่ายเงินค่าชิ้นส่วนให้เขาล่วงหน้าด้วย
อ๋อ คือขายต่อว่างั้น
ใช่ค่ะ เช่น ชิ้นส่วนรางวัล 10,000 ดอลลาร์ เขาอาจจะขายในราคา 2,000 หรือชิ้นส่วน 1 ล้าน ก็อาจจะขายสัก 100,000 ดอลลาร์
ได้กำไรส่วนต่างไป
ถูกต้องค่ะ เขาต้องการคนที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เพื่อตัดความเชื่อมโยง แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกรอบค่ะ วันหนึ่งที่สนามบิน เจอรี่ เจคอบสัน ไปเจอกับผู้ชายอีกคนโดยบังเอิญ ชื่อเจอรี่เหมือนกัน
เจอรี่เจอเจอรี่
ใช่ค่ะ เขาคือเจอรี่โคลัมโบ เป็นชาวอิตาเลียนอเมริกันร่างใหญ่ๆหน่อย คุยกันถูกคอมาก ตอนรอขึ้นเครื่อง
ครับ
โคลัมโบคนนี้แบบว่าสีสันจัดจ้านสุดๆ เลยค่ะ เขาชอบอ้างว่ามีเส้นสายกับแก๊งมาเฟียโคลัมโบชื่อดัง ทำตัวเหมือนหลุดมาจากหนัง The Sopranos
โอ้โห
มีคาสิโนใต้ดิน แล้วก็มีธุรกิจแปลก ๆ ที่เรียกว่าโบสถ์กระต่ายขนปุย
โบสถ์กระต่ายขนปุย
ใช่ค่ะ Church of the Fuzzy Bunnies ซึ่งจริง ๆ มันคือคลับเปลื้องผ้า ที่เขาหัวใสไปจดทะเบียนเป็นสถานสักการะเพื่อเลี่ยงกฎหมายบางอย่าง
ฮ่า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 สุดยอดจริง ๆ คนนี้
ใช่ค่ะ เจคอบสันเองก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกัน เขาคงประทับใจในความนอกกรอบของโคลัมโบ เลยลองยื่นข้อเสนอชิ้นส่วนรางวัลเป็นรถ Dodge Viper ให้
อื้อหือล่อด้วยของใหญ่เลย
โคลัมโบตาโตเลยค่ะ ติดใจทันที แล้วก็ตกลงร่วมมือ เพราะจริงๆ เขาก็แอบฝันอยากเป็นนักแสดง การได้ออกโฆษณา McDonald's นี่ถือเป็นโอกาสเลย
ยอมออกโฆษณาด้วย
ใช่ค่ะ ปรากฏว่าโคลัมโบเนี่ยเก่งมากเรื่องหาผู้ชนะปลอม เขามีเครือข่ายเยอะ หาคนยอมจ่ายเงินซื้อง่าย ๆ เลย แล้วก็ส่งส่วนแบ่งก้อนใหญ่กลับไปให้เจคอบสัน ทั้งคู่ก็รวยขึ้นเร็วมาก
แต่มันก็เริ่มมีปัญหาตามมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะโคลัมโบดันเลือกแต่ผู้ชนะเป็นผู้ชายอิตาเลียนอเมริกันที่อยู่แถบฝั่งตะวันออก แถมยังบ้าจี้ให้รางวัล1 ล้านดอลลาร์กับพ่อตาตัวเองอีก
โอ้โห อันนี้ชัดไปหน่อย
มันเริ่มดูผิดปกติเกินไปค่ะ
ใช่ครับ มันเริ่มเป็น pattern ที่ชัดเจนเกินไป ภรรยาของเขาเองชื่อโรบินก็เห็นความเสี่ยงนี้เหมือนกัน ก็พยายามเตือนสามีนะ ว่าให้กระจายผู้ชนะไปกลุ่มอื่นบ้าง ผู้หญิง คนผิวสี คนต่างรัฐ เพื่อให้มันดูเป็นการสุ่มที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น
แต่ยังไม่ทันจะได้แก้ไขอะไรก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นก่อนค่ะ ชีวิตแต่งงานของโคลัมโบเริ่มมีปัญหา โรบินเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยกับวิถีชีวิตแบบมาเฟียของสามี
ครับ
วันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่อยู่ในรถด้วยกัน ก็มีรถบรรทุกคันใหญ่พุ่งเข้ามาชนรถพวกเขาอย่างแรง
โหรุนแรงเลย
ใช่ค่ะ รถพังยับ โคลัมโบอาการสาหัสมาก แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในอีกไม่กี่วันต่อมา
อ้าวจบเลย
จบเลยค่ะ
การตายของโคลอมโบนี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของเจคอบสันเลยนะ เขาเสียคนกลางคนสำคัญไป และที่แย่กว่านั้นคือ ตอนนั้นเขายังไม่รู้ตัวเลยว่า FBI เริ่มสืบเรื่องนี้แล้ว และกำลังตามรอยเขาอยู่เงียบ
แล้วใครเป็นคนแจ้ง FBI กันแน่คะ พอจะทราบไหมคะ
ๆ อันนี้จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน100%นะครับ อาจจะเป็นผู้ชนะคนไหนสักคนที่ไม่พอใจส่วนแบ่ง หรืออาจจะเป็นคนนอกที่รู้เรื่องแล้วอิจฉา หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่เมาแล้วหลุดพูดความลับออกมาก็ได้ เป็นไปได้หมด
อืม
แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร ข้อมูลที่ให้มามันสำคัญมาก FBI ก็เลยเริ่มจากการไปขอข้อมูลการติดต่อของผู้ชนะรางวัลย้อนหลังทั้งหมดจาก McDonald's แล้วก็เอามาวิเคราะห์กับบันทึกการโทรศัพท์ ซึ่งเป็นงานหนักมาก แต่เขาก็ทำสำเร็จนะครับ
เจออะไรคะ
เจอความเชื่อมโยงที่น่าสงสัย คือผู้ชนะหลายคนที่ดูเผินๆไม่น่ารู้จักกันเลย กลับมีการโทรศัพท์ติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อเจโรมเจคับสันในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่พวกเขาได้รับรางวัลพอดี
โป๊ะเลย
ใช่ครับ นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ FBI มั่นใจว่าเจอตัว Uncle Jerry แล้ว
พอ FBI ล็อกเป้าได้แล้วว่าเจโรมเจคับสันคือตัวการ ขั้นต่อไปก็คือหาหลักฐานมัดตัวแบบดิ้นไม่หลุด โดยเฉพาะเทปบันทึกเสียงการคุยกันระหว่างเจคอบสันกับเครือข่ายผู้ชนะปลอม เพื่อใช้ในศาล
ครับ
FBI ก็เลยตัดสินใจเดินเกมเสี่ยงเลยค่ะ ไปคุยกับ McDonald's ขอให้จัดเกม Monopoly ขึ้นอีกครั้ง
โอ้โห กล้ามากนะ
ใช่ค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ยากมากสำหรับ McDonald's นะคะ เพราะถ้าข่าวรั่วไปว่าจัดเกม ทั้งๆที่รู้ว่ามีการโกงอยู่เนี่ย ชื่อเสียงแย่แน่ๆ
แน่นอน
แต่ในขณะเดียวกัน McDonald's ก็อยากจับคนที่ขโมยเงินไปหลายสิบล้านให้ได้ สุดท้ายก็เลยยอมร่วมมือกับ FBI
และแผนคืออะไรครับ
แผนก็คือสร้างรางวัลใหญ่ปลอมๆ ขึ้นมา 2 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เฝ้าจับตาดูเครือข่ายของเจคอบสันอย่างใกล้ชิดเลยว่า ใครจะเป็นคนเอาชิ้นส่วนปลอมนี้มาขึ้นเงิน
เป็นการล่อซื้อครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่นานเกินรอจากการดักฟังโทรศัพท์ FBI ก็ได้ยินการคุยกันที่น่าสนใจ เขาได้ยินเพื่อนสนิทของดไวท์เบเกอร์คุยกัน เบเกอร์คนนี้เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชาวมอร์มอน
อ๋อ คนที่เจคอบสันดึงมาเป็นนายหน้าคนใหม่
ใช่ค่ะ แทนโคลัมโบที่เสียไป เพื่อนคนนั้นกำลังวางแผนจะขายชิ้นส่วนรางวัล1 ล้านของปลอม ให้กับพี่เขยที่อยู่เท็กซัส
ครับผม
ส่วนผู้ชนะรางวัลปลอมคนที่สองก็โผล่มาอีกไม่นานชื่อไมเคิลฮูเวอร์ คนนี้ถูกหามาโดย AJ กลอม
AJ กลอมนี่ใครอีกครับ
เป็นอีกคนหนึ่งที่เจคอบสันดึงมาช่วยหาคนค่ะ มีประวัติเป็นผู้ค้ายาเสพติด ส่วนฮูเวอร์เองก็เป็นเจ้ามือคาสิโนที่เพิ่งล้มละลาย โปรไฟล์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
พอฮูเวอร์โทรไปแจ้ง McDonald's ซึ่งจริงๆ คือ FBI FBI ก็ไม่รอช้าค่ะ ส่งทีมงานปลอมตัวเป็นทีม PR ของ McDonald's เลย พร้อมกล้องวิดีโอครบชุด บุกไปถึงบ้านฮูเวอร์
โอ้โห เล่นใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มอบเช็คยักษ์จำลองให้ แล้วก็ทำทีเป็นสัมภาษณ์ฮูเวอร์ว่าแบบโชคดีจังเลยไปเจอชิ้นส่วนนี้ได้ยังไง เรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานเด็ดมัดตัวเครือข่ายนี้เลย
สุดยอดครับ พอปฏิบัติการล่อซื้อสำเร็จแบบนี้ FBI ก็ไม่รอช้าแล้วครับ ระดมกำลังเข้าจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องในเครือข่ายนี้พร้อมกันหมดเลย หลายสิบคน และแน่นอนรวมถึงตัวการใหญ่ Uncle Jerry เจโรม เจคอบสันก็โดนจับที่บ้านพักของเขาเอง
ปิดฉากเลยนะคะ
ครับ คดีนี้ถือเป็นคดีฉ้อโกงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อเมริกาเลย มีผู้ถูกตั้งข้อหารวมแล้วกว่า 50 คน พบว่ามีผู้ชนะรางวัลปลอมที่ได้เงินไปแล้วหลายสิบรายตลอด 10 กว่าปีที่เจคอบสันทำมา ตัวเขาเองก็ยอมรับสารภาพนะครับ ว่าขโมยชิ้นส่วนเกมที่เป็นรางวัลใหญ่ไปทั้งหมดประมาณ 60 ชิ้น
60 ชิ้น
ใช่ครับ การพิจารณาคดีก็เริ่มขึ้นวันที่ 10 กันยายน ปี 2001
10 กันยา
แต่โชคไม่ดีหรืออาจจะโชคดีสำหรับจำเลยก็ไม่รู้นะครับ เพราะวันรุ่งขึ้น 11 กันยา ก็เกิดเหตุการณ์ 911 ขึ้นพอดี
โอ้โห ใช่เลย
ความสนใจของสื่อของสาธารณชนทั้งหมดก็หันไปที่เรื่องนั้นหมดเลย คดีโกงเกม McDonald's นี้กลายเป็นข่าวรองไปเลยครับ
กลบมิดเลยนะคะ
ครับ สุดท้ายแล้วจำเลยเกือบทั้งหมด 53 คน ก็ยอมรับสารภาพผิด รวมทั้งเจอรี่ด้วย ศาลก็สั่งปรับแล้วก็ตัดสินจำคุกแตกต่างกันไปสำหรับเจอรี่ซึ่งเป็นตัวการหลัก โทษหนักสุดคือต้องชดใช้ค่าเสียหายคืน 12.5 ล้านดอลลาร์ และถูกตัดสินจำคุก 37 เดือน หรือประมาณ 3 ปีนิด ๆ ครับ ผลกระทบจากเรื่องนี้มันก็ไม่ได้จบแค่ตัวบุคคลนะครับ บริษัท Simon Marketing ที่ดูแลโปรโมชั่นนี้ แล้วก็บริษัทที่พิมพ์ชิ้นส่วนเกม ก็ถูกยุบกิจการไปเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ พนักงานหลายร้อยคนตกงาน ส่วนดไวท์เบเกอร์นายหน้าชาวมอร์มอนคนนั้น ก็ถูกขับออกจากศาสนจักรของเขาด้วย ถือว่ามีผลกระทบวงกว้างจริง
เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ เกม Monopoly เนี่ยจริง ๆ ต้นกำเนิดเขาตั้งใจสร้างมาเพื่อวิจารณ์ระบบทุนนิยมการสะสมความมั่งคั่ง
ๆ ใช่ครับ ย้อนแย้งดี
แต่พอมายุค 80 McDonald's กลับเอามาใช้เป็นเครื่องมือการตลาดกระตุ้นยอดขายสร้างกำไรมหาศาล แล้วสุดท้ายเกมนี้ก็ยังถูก Uncle Jerry ใช้เป็นช่องทางโกงเงินไปอีกหลายล้าน มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนเรื่องราวแบบอเมริกันในหลาย ๆ มิติเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันมีความย้อนแย้งในตัวมันเอง แม้กระทั่งชีวิตของเจอรี่เองก็เหมือนเล่นเกม Monopoly เลยนะ เขาอาจจะได้เดินหมากใช้ชีวิตหรูหราจากการโกงมาเป็น 10 ปี แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นช่องติดคุก หรือ go to jail ที่อยู่ในเกมนั้นอยู่ดี
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะ โทษจำคุกแค่ประมาณ 3 ปีสำหรับการวางแผนโกงที่ซับซ้อน ยาวนานขนาดนี้ สร้างความเสียหายหลายสิบล้าน ใช้ทรัพยากร FBI ไปมหาศาลทำให้คนอื่นตกงานอีกเป็นร้อย โทษแค่นี้มันดูจะเบาไปหน่อยไหมคะ
นั่นเป็นประเด็นที่หลายคนก็ถกเถียงกันครับ ปัจจุบันนี้เจอรี่ เจคอบสันก็พ้นโทษออกมานานแล้วนะครับ เขาใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่จอร์เจีย กับภรรยาคนที่ 7
คนที่ 7
ใช่ครับ ส่วนเงินค่าเสียหาย 12.5 ล้านดอลลาร์เนี่ย มีรายงานว่าเขาก็ผ่อนจ่ายไปเรื่อยๆครับ เดือนละประมาณ 370 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
เดือนละ 370 ดอลลาร์ จากยอด 12.5 ล้าน ฟังแล้วก็อึ้งไปเหมือนกันนะคะ และที่น่าสนใจปิดท้ายก็คือ มีคนใกล้ชิดบางคนของเขาเชื่อว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเจอรี่ยังมีเงินที่โกงมาซุกซ่อนไว้อีกเป็นล้านล้านดอลลาร์
อืม
เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงไม่มีใครรู้ แต่บางทีนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายเจ้าของฉายา Uncle Jerry ได้ดีที่สุดก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวกลโกงสถานโลกของเกม McDonald's Monopoly ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ